สวัสดีครับ อยู่กันในเกม CarrieVerse NFT กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ
หากเพื่อนๆต้องการเติมเกมในราคาประหยัดกว่าการเติมเองนะครับ ผมขอแนะนำร้านรับเติมเกม Elasticshop เปิดให้บริการมากกว่า สี่ ปี จดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ให้บริการหลากหลายเกม เช่นเกม CarrieVerse Street Fighter duel LOL Genshin Impact Seven Knight และเกมอื่นอีกมากมาย เพื่อนๆสามารถเยี่ยมชมเพจและติดต่อเพื่อเติมเงินเกมทาง Line at elasticshop ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆใช้บริการเติมเงินแล้ว ฝากเพื่อนๆให้เครดิตช่อง NegikungGamer ด้วยนะครับ
ช่วงนี้ก็ ผมเล่นเกมนี้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า ต้องบอกเกมนี้ถือว่าเอิร์นได้ดีทีเดียว นะ โอเคเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวนะ วันนี้ผมตกปลาครบห้าร้อยตัวละ นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำ quest รายวันเลยนะครับ เดี๋ยวก็ทำไปพลางๆนะครับ แต่จริงๆไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าหลักๆผมต้องการที่จะ เอา Season Pass มากกว่านะครับ Season Pass เหลืออีกสิบห้าวันนะครับ เอ่อหลายคนถามว่า ซื้อตอนนี้คุ้มไหมนะครับ เพราะว่าการซื้อเนี่ยมันจะทำให้เราได้ตกปลาอัตโนมัติใช่ไหมครับ ก็ ถ้า ถ้าเล่นเยอะนะครับ เราก็ ดูโฆษณาไปด้วยผมว่าก็คุ้มอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่นเยอะขนาดนั้นนะครับ เอ่อกลัวจะเก็บไม่ทันนะครับ กลัวจะเก็บเพชรไม่ทัน แต่ว่าข้อดี ของการเอ่อของการมี Season Pass ก็คือ ทำให้เราได้ ตกปลาอัตโนมัตินะครับ เนาะ เดี๋ยวผมไปขายปลาก่อน เดี๋ยวนะ ผม ผมอวดปลาไปยัง แป๊บหนึ่งยังไม่ได้อวดเลย เดี๋ยวจะอวดไม่ได้ ผมเคยขายปลาหมดแล้วนะครับ แล้วก็ปรากฏ ลืมอวดปลานะครับ เลยทำ quest ต่อไม่ได้เลย โอเค ไป เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าขายปลารอบนี้ได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มีอยู่หกแสน หกแสนแปด เนี่ย มันขายทีเดียวไม่ได้ครับ มันขายได้ทีละยี่สิบตัว เมื่อก่อนมันได้ละครั้งละร้อยตัวนะ เดี๋ยวต้องกดเยอะหน่อยนะ แปดแสนไปแล้วครับ เก้าแสนแล้วนะ น่าจะทะลุ หนึ่ง เอ็ม อยู่นะ อันนี้ไม่ใช่ ห้าร้อย ตัวนะครับ ผมว่าน่าจะเยอะกว่า ห้าร้อย ตัว เพราะว่า ค้างมาตั้งแต่วันก่อนละนะครับ ไม่ได้ขาย อื้อหือ อื้อหือ ไม่หมดสักทีครับ จริงๆเนี่ยช่วงนี้มีคนตกเยอะนะครับ เพราะว่าซื้อ season pass ไปใช่ไหมครับ มันตก auto ได้ เพราะฉะนั้น คนส่วนใหญ่ก็จะตกปลาเยอะอยู่กว่าปกติใช่ไหม ก็น่าจะขายปลาได้เยอะ ขึ้นเนอะ เขาไม่น่าจะแบบมาลดเลยอะดูดิ ลดเหลือ ยี่สิบ ตัวต่อครั้งเนี่ยมันใช้เวลานานครับ อื้อหือ ล้านห้าไปละ ยังไม่หมดเลย เออ เวลาถอนออกนะครับ เอ่อ ถอนได้ครั้งละ หนึ่ง เอ็ม ใช่ไหมครับ อ่า ครั้งละนะ ครั้งละ หนึ่ง เอ็ม แต่ว่า ถอนต่อวันเนี่ย มันได้สูงสุดครั้งละสอง เอ่อ วันละ สอง เอ็ม เพราะฉะนั้น เอ่อ ผมว่าไม่ควรถึง สอง เอ็ม อ่ะ เราต้องเตรียมขายแล้ว นะครับ ดองไว้ไม่ดี แต่ว่าผมว่าผม สงสัยจะเกินหรือเปล่า ถ้าไม่งั้นพรุ่งนี้ผมต้องถอนออกแล้ว นะครับ อื้อหือ เหลือเยอะไหมเนี่ย โอ้โห เหลือเยอะมาก อืม ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า วันก่อนผมไม่ได้ ขายครับปลา มันก็เลยแบบค้างอยู่ในสต็อกนานมาก ดูดิ ไม่หมดสักทีครับ สอง เอ็ม ไปแล้วอะ <laughs> อ๋อ ใกล้หมดแล้ว โอเค โอเค นะ ถอนไปเรื่อยๆก่อนนะ ขายไปเรื่อยๆก่อน อือหือ ใกล้ละ ใกล้ละ อีกนิดเยว อือหือ สอง เอ็ม ไหมเนี่ย เริ่มต้นจากหกแสนใช่ไหม หกแสนแปด อื้อหือ ดองนานไปหน่อยครับ อ่ะ หมดละ โอเค เกือบ สอง เอ็ม ครับ เกือบ สอง เอ็ม ได้ล้านเก้านะครับ ขายไปเกือบ สอง เอ็ม อื้อหือ อันนี้คือดอง ดองปลาไว้เยอะนะครับ ทำให้ใช้เวลาในการกดขายปลานานมากครับ โอเค ผมไปว่ายน้ำก่อนนะโอเค ถัดไปไปที่เมืองเกิดครับ โอเค เดี๋ยวรอบนี้ผมไปนอนที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ดีกว่านะครับ ไปร้านเฟอร์นิเจอร์ ไปนอนด้วยไปนั่งด้วย ไป มันจะอยู่ข้างหลังโรงเรียนนะครับ ข้างๆ เยื้องๆหน่อยนะครับ ด้านหลังโรงเรียน ไปขี่ไปเกมนี้กราฟิกกินเยอะนะ ใครปล่อยไว้ ปล่อย auto ไว้นะครับ ที่ให้ตกปลาอัตโนมัติเนี่ย เอ่อ เครื่องร้อน เครื่องร้อนระวังด้วยนะครับ ผมมี เอ่อ โทรศัพท์มือถือเครื่องเก่านะครับ ก็เลยเอามาเปิด ให้เขาตกปลาออโต้นะครับ โห ปรากฏเครื่องร้อนจีเลยนะครับ แล้วก็กินแบตพอสมควรเลยแหละนะครับ ก็เลยต้อง ต้องเบาแสงลงนะ ไม่งั้นเครื่องจะร้อนมากเลย อ่ะ สุดท้ายครับ ไปที่โรงเรียนครับ ไปเยี่ยมโรงเรียนครับโอเค เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เราเข้าหลังโรงเรียนนะ แต่เดี๋ยวดูตอนออกมานะ เดี๋ยวดูนะ นี่ <laughs> ตอนออกออกมาหน้าโรงเรียนนะ ทางนั้นที่ออกประตูเดิมนะ เออ เกมมันเป็นอย่างนี้แหละ ครบแล้ว ได้เงินเรียบร้อยนะครับ ไปดู season pass กันหน่อย เรียบร้อยครับ season pass อันนี้ผ่าน โอเคนะครับ มีอะไรทำอีกไหม มี quest ทำด้วยนะ quest เยอะมากเลยนะครับเกมนี้ แต่ว่าผมเองก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็วันนี้มาขายปลาให้ดูด้วยนะครับ จากการที่ดองไว้เยอะมากเลยนะครับ กิจกรรมตรงนี้ก็มีอยู่นะครับ ก็มาเล่นร่วมสนุกได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็จะหมดแหละนะครับ เทศกาลอีสเตอร์ตรงนี้นะครับ โอเคเออ ล่าสุดผมเติมแพ็คนี้ไปนะ ผมเติมแพ็ค สองพันเจ็ดร้อย ไปนะครับ แต่ว่าเติมจากร้านเนี่ยก็เลย เอ่อ ถูกลงหน่อยนะครับ แล้วก็มีคนถามว่าเติมร้านเนี่ยอันตรายไหมครับ เติมร้านนะครับ ไม่อันตรายครับ คือ เอ่อ การที่เราเติมเนี่ยแล้วเราได้ถูกลงเนี่ย เนื่องจากมันเป็นวิธีการของ ของร้านเขา เขาไปซื้อเป็นเหมือนเป็นแพ็กเกจมาเป็นอะไรอย่างนี้มานะครับ เขาไม่ได้ทำได้ทุกเกมนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ เขาถึงบอกว่ามันถูกต้องไงครับ อันเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่โดนแบนนะ ไม่โดนแบนแน่นอน ไม่มีเกมไหนถูกแบนเลย แล้วก็ไม่มีเกมไหนถูก refund ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเติมได้แน่นอนนะครับ ไม่ผิดกฎนะ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะดูโฆษณาไปด้วยเพื่อจะเอาเพชรด้วยนะครับ วันหนึ่งได้ประมาณสามเพชรก็แนะนำให้ดูนะ แนะนำให้ดูจะได้เพชรด้วยนะครับ เอาเพชรไว้เอาไว้ซื้อเหยื่อนะครับ โอเค อ่ะ งั้นก็วันนี้น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้เป็นร้านขายนี่เนาะ คือขายสกูตเตอร์ครับ สกูตเตอร์ความเร็ว สามสิบห้า มันช้ากว่ามอเตอร์ไซค์นะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคแหละนะ ความเร็วกลางๆนะครับ โอเค งั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ